สวัสดีทุกคนอชุมชนการวิเคราะห์กำลังติดต่อกับคุณ GURU Markets ขอบคุณมากสำหรับการช่วยเหลือโครงการของเรา คุณสามารถดูความช่วยเหลือทุกรูปแบบได้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ เราจะเปรียบเทียบตัวชี้วัดพื้นฐานหลักของบริษัท Chewy Inc CHWY ทิกเกอร์ CHWY การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลปัจจุบันณวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ตามการจำแนกประเภท GURU Markets บริษัท Chewy Inc CHWY อยู่ในหมวดหมู่ย่อย เพชรมีบริษัท สิบเจ็ด แห่งเข้าร่วมการประเมินซึ่งถือว่าค่อนข้างเป็นตัวแทน เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปของบริษัท หากจำเป็นคุณสามารถหยุดได้ เราขอเชิญชวนให้คุณศึกษาตัวชี้วัดทั้งหมดของบริษัทอย่างละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงฐานข้อมูลพร้อมการจัดหมวดหมู่ทิกเกอร์ของบริษัทนั้นฟรีและฟรี ขอบคุณสำหรับการโพสต์ใหม่และความช่วยเหลืออื่นๆมันช่วยได้มาก เอาล่ะมาเริ่มกันเลย มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Chewy Inc มูลค่า สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดประเภทย่อยที่ หนึ่งร้อยห้าพันล้านดอลลาร์ Chewy Inc คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สิบจุดหกศูนย์สาม และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดใหญ่ในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ มูลค่าตามงบดุลของหมวดย่อยอยู่ที่ สิบเอ็ดพันล้านดอลลาร์ Chewy Inc คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ห้าจุดเจ็ดเจ็ดสาม เมื่อเปรียบเทียบหุ้นในตลาดหลักทรัพย์และการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Chewy Inc ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดร้อยละ สิบจุดหกศูนย์สาม มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ ห้าจุดเจ็ดเจ็ดสาม ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าการแลกเปลี่ยนถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของประเภทย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน การประเมินโดยรวมของบริษัท Chewy Inc CHWY จะถูกสาธิตในตอนท้ายของวิดีโอ โปรดตรวจสอบความคืบหน้าของการวิเคราะห์อย่างครบถ้วน ภาระหนี้ขององค์กรมีมูลค่า ศูนย์จุดห้าสองห้า พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อการแปลงสภาพเป็นทุนในงบดุลคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหนึ่ง ของเงินทุนของบริษัท คะแนนสำหรับระดับหนี้ของบริษัทยอมรับได้ ศูนย์ คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อกำไรของบริษัทคือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปด ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยที่ แปดสิบเอ็ดจุดสาม สูงกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การประเมินราคาหุ้นของบริษัทถึงกำไรเปรียบเทียบกับหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ แปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ รายได้ล่วงหน้าในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตัวเลขปัจจุบันถึงร้อยละ สี่สิบสองจุดสี่ การประเมินผลกำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ราคาของบริษัทต่อยอดรายได้คงเหลือเท่ากับ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยที่ สองจุดแปด ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การประเมินอัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี หนึ่ง คะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ รายได้ที่คาดการไว้ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าปัจจุบันถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ การประเมินตัวบ่งชี้ยอดขายที่คาดการไว้ในอนาคตเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตรากำไรขั้นต้นคือ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเจ็ด การประเมินความสามารถในการทำกำไรเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ยอมรับได้ ศูนย์ คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์สาม นี่คือส่วนแบ่งมูลค่าตลาดที่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ และข้อเท็จจริงนี้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างมูลค่าการแลกเปลี่ยนในปัจจุบันขององค์กร Chewy Inc CHWY มีแนวโน้มที่จะประเมินต่ำเกินไป จำนวนทุนต่อพนักงานบริษัทคือ หกแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ในขณะที่อยู่ในหมวดหมู่ย่อย หนึ่งล้านสามแสน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบสองจุดแปด การประมาณจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ สี่จุดเจ็ด พันดอลลาร์ เฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อย หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การประมาณกำไรต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ การประมาณปริมาณรายได้ของพนักงานแต่ละคนของบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน หุ้นช็อตอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยประเภทย่อยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวบ่งชี้ความเสี่ยงของการบีบสั้น ตัวบ่งชี้ RSI สิบสี่ แสดงให้เห็นระดับร้อยละ ห้าสิบเจ็ด ของบริษัท Chewy Inc CHWY ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจเป็นไปได้ว่าหลักทรัพย์ประเภทย่อยมีมูลค่าประมาณเท่ากับหุ้นของบริษัท Chewy Inc เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Chewy Inc และบริษัทประเภทย่อย เราเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท Chewy Inc CHWY มีการเปลี่ยนแปลงลบร้อยละ สามสิบสี่จุดสอง เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยลบ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ไม่ได้ระบุอะไรอย่างชัดเจน แต่คุณต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วย ผลลัพธ์โดยรวมมีดังนี้ หนึ่งจากสิบ คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ศูนย์จุดสอง คะแนน หากมองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นโดยรวม เราจะเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยของทั้งตลาดโดยรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ คะแนน เทียบกับคะแนน หนึ่ง คะแนนสำหรับ Chewy Inc CHWY มาดูตารางคำสั่งซื้อกันดีกว่าลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ทำโดยสาธารณะทั้งหมดโดยระบบอ้างอิงการประเมินมูลค่าหุ้น GURU Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดอยู่ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ จากผลการวิเคราะห์หุ้นของบริษัท Chewy Inc ระบบการประเมินข้อมูลและการอ้างอิง GURU Market มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ อย่าเปิดออเดอร์เพราะว่า Chewy Inc CHWY ไม่ใช่บริษัทที่มีมูลค่าต่ำที่สุดในประเภทย่อย ขอขอบคุณประชาชนที่ชมวิดีโอนี้และใช้งานระบบข้อมูล GURU Market คุณคือผู้ชมที่ดีที่สุดอย่างแท้จริง